ทักษิณหนีมีแต่ negative พรรคก็อยู่ยากละ คนก็อยู่ยาก นะครับใครจะมาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีก็อยู่ยาก นะครับจะไปต่อได้ไหมยากที่จะไปต่อ นะครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่า เดดโซน ทางออกของรัฐบาลมี2ทางนะ1เปลี่ยนนายกกับ2ยุบสภา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเมือง นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตรโดยตรงโดยเฉพาะเรื่องถ้าทักษิณหนีใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
วันนี้พวกเราเป็นนักการเมือง เมื่อตัดสินใจเป็นนักการเมืองแล้วเนี่ยมันทิ้งประชาชนไม่ได้ ยังไงก็ต้องรักประชาชนแล้วก็ทำงานให้ประชาชนจนกว่าเราทำไม่ไหว นะครับผมก็75แล้ววันนี้มีรายได้ก็เดือนละ700 บาท ในฐานะคนชราผู้สูงอายุ ก็ยังต้องทำงานมากกว่า700 บาทอยู่ ก็ถูกใช้งานเยอะพอสมควร ก็ วันนี้ ผมดีใจครับ ได้มาพบนายกสมนึกและหลายท่านผมจำหน้าได้ เพราะว่า ช่วยกันหาเสียงมาหลายรอบ นะครับ ตั้งแต่ ตอนก่อนผมจะออกไป ตั้งแต่ไทยรักไทยมา ทางดินนายกสมนึกเนี่ยแข็งแรงที่สุดนะครับก็วันนั้นเราก็ กวาดหมดวะ กวาดหมดเลยในมณฑลบุรี วันนี้มีคนกวาดไปเดี๋ยวเราจะกวาดคืน ก็ หวังว่าพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เพราะภารกิจของเรา เราต้องทำให้บ้านเมืองเพราะวันนี้บ้านเมืองน่าห่วง น่าห่วงเพราะว่าประชาชนลำบากมาก เพราะมัน ผีซ้ำน้ำพลอย ก็การปฏิวัติ2 ครั้งการบริหารผิดพลาดและเจอโควิดอีก วันนี้ก็เลยหนักหน่อยแต่ว่าก็เราพยายามกันเต็มที่ที่จะทำให้บ้านเมืองดี ก็ หวังว่าพวกเรา กองเชียร์นายกสมนึก ได้อยู่กับพวกเรา สนับสนุนพวกเราไปตลอดให้นายกสมนึกเป็นที่รักของเราไปตลอดนะครับ
ผมมั่นใจครับท่านไม่ได้ ออกนอกประเทศนะครับแล้วผมคิดว่า ก็ท่านก็พร้อมสู้ครับนะครับท่านก็อยู่ต่างประเทศมา17 ปีแล้วมันนานพอแล้วล่ะครับผมว่า วันนี้ก็ผมเชื่อว่าท่านก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันก็ต้องเป็นขวากหนามที่มันก็ต้องมาที่มันต้องเข้ามานะครับมันก็ ต้องว่ากันไปตามท่านคงไม่ได้มีความผมพูดแทนท่านไม่ได้แต่ผมคิดว่าท่านคงไม่ได้คิดจะไปไหนหรอกครับ
ขอคอมเมนต์นิดนึงได้ไหมคะ ขอ
เดี๋ยวขอคุณไปเป็นส่วนตัวนะ
คอมเมนต์นิดนึงได้ไหมคะ
เดี๋ยวคุณหญิงมีไปธุระต่อ
อ๋อ
ได้
หรอ พอดีว่า อยากได้คอมเมนต์
คุณนี้ขอไปส่วนตัวนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะครับ วันนี้ก็วันที่ 13 มิถุนายน 2567 นะครับ ซึ่งอีกประมาณ 5 วันด้วยกันก็จะถึงวัน deadline หรือเรียกว่า พายุถล่มฟ้าทลายของทางการเมืองนะฮะเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยถึง 3 คดีด้วยกัน แล้วก็ เป็นวันอีกวันหนึ่งที่ อัยการสูงสุดจะต้องนำตัวคุณทักษิณชินวัตร ไปส่งฟ้องศาลอาญา ซึ่ง จะได้รับการประกันตัวหรือไม่อย่างไรนั้น เท่าที่เช็ครายละเอียดแล้วเป็นไปได้ยากมากที่จะได้รับการประกันตัว 1 คือเคยหนีจนคดีหมดอายุความ 1 คดีคือคดีที่ดินรัชดา แล้วก็อีก 3 คดีแล้วก็รวมหนี ทั้งหมด 17 ปีด้วยกัน แล้วณปัจจุบันอยู่ระหว่างการพักโทษนะครับ ซึ่งมีพฤติกรรม หลบหนีแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคดีดังกล่าวเนี่ยมันเป็นคดีที่ 5 ละนะฮะเพราะฉะนั้นมีโอกาส สูงมากแทบจะ 100% นะฮะที่จะไม่ได้ประกันตัว แล้วถ้าไม่ได้ประกันตัวครั้นจะไปอยู่โรงพยาบาลเหมือนเดิมก็ไม่มีใครเซ็นให้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งสำคัญก็คือการที่จะประกาศให้ที่บ้านเป็นเรือนจำนั้นกรณีที่เรือนจำมันแออัดนะครับแต่ณปัจจุบันนี้เรือนจำไม่ได้แออัดก็ยังมีพื้นที่ว่าง พอสำหรับนักการเมืองจำนวนมากนะครับ ดังนั้น เท่าที่ผมเช็ครายละเอียด ข่าวเชิงลึกนะฮะว่ามีโอกาส เป็นไปได้สูงนะฮะเป็นไปได้สูงที่จะไม่อยู่นะฮะ ส่วนจะไปไหนผมไม่ทราบนะครับก็ให้ท่านพี่น้องประชาชนเดาเอาเองแต่ถ้าไปคราวนี้ก็คงไปแล้วไปรับก็คงไม่กลับมาประเทศไทยอีกนะครับคงไม่กลับมาประเทศไทยอีกนะครับ แต่ถ้าไปไม่ได้ไปไม่สำเร็จ ก็ต้องถูกอยู่ที่เรือนจำเป็นไปตามกฎหมายของราชอาณาจักรไทยครับรายงานครับขอบคุณครับ
ผมไม่เคยคิดโกงเพราะในชีวิตผมเนี่ย เป็นเด็กเป็นเล็กก็ไม่เคยลอกข้อสอบใคร ไม่เคยนิสัยโกงไม่เคยมีตั้งแต่เด็ก แล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องโกงเพราะผมมีหลักทรัพย์มาตั้งแต่ก่อนเป็นนักการเมือง ปี 2537 ผมเคยประกาศ บัญชีทรัพย์สินผมว่ามี 60,000 กว่าล้าน ผมไม่มีความจำเป็นไม่ต้องโลภมากอะไรเลยกินมื้อเท่าไหร่ครับ แล้ววันนี้เนี่ยนาฬิกาก็ใส่ ครั้งละเรือนครับใส่หลายเรือนก็ว่าบ้า
หลุดจ้าพี่เหลี่ยม ขายของก็ว่ายากแล้วนะ ไอ้ที่ยากกว่าขายของรู้ไหมอะไร ขายยังไงให้มันได้กำไร โอ้โห ช่วงนี้นะ จุก จุก ของขึ้นทุกอย่างเลย ขึ้นทุกอย่างเลย วัตถุดิบต้นทุนแม่ค้าขึ้นทุกอย่างเลย แต่แม่ค้าจะขึ้นราคาของนี่ขึ้นไม่ได้นะ ลูกค้าหนี ช่วงนี้นะขนาดขายราคาเดิมนะ ลูกค้ายังไม่มีเงินจะมาจับจ่ายใช้สอยกันเลย มันเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย รัฐบาลชุดเนี้ย มันหนักกว่าตอนโควิดอีกนะตอนเนี้ย จริงไหมเพื่อนๆลองมากดคอมเมนต์กดคุยกันดิว่ามันเรื่องจริงไหมช่วงนี้แม่ค้าเนี่ย เหมือนใกล้จะตายจริงๆนะ โอ้โหของมันขึ้น แล้วมันขายยากมาก รู้ไหมกว่าจะขายจบไปแต่ละวันแต่ละวัน บางวันเราไปซื้อของมากะจะขายแค่วันเดียวนะ ลากไป2 วัน 2 วันบางทีขายยังไม่หมดอ่ะ แล้วมันจะเป็นกำไรไปได้ยังไงในเมื่อของมันขึ้นราคาค่าซูหุ้ยไปกินหมด นับตังค์แล้วบางครั้งจะไปซื้อของตังค์แทบไม่พอไปลงทุนใหม่ ใครเป็นเหมือนเราบ้างนะ เข้ามาคอมเมนต์คุยกันดิว่ามันจริงไหมไอ้รัฐบาลชุดนี้มันแย่กว่าลุงตู่เยอะเลยนะ ตอนลุงตู่เนี่ยเราด่ากันนะ เอะอะเราก็จะประท้วงเอะอะเราก็จะด่ากันนะ น้ำมันขึ้นนิดขึ้นหน่อยก็ด่ากันแล้วนะ แต่เนี่ยนะ พวกเรานิ่งกันอยู่เนี่ย ไม่ใช่สบายนะ นิ่งเนี่ยนิ่งใกล้ตายนะ จริงไหม ใครเป็นแม่ค้าลองมากดคอมเมนต์ดูซิว่ามันจริงไหม มันโดนเหมือนกันไหม ตลาดเนี่ยมันเงียบ ช่วงเย็นนี่จะเว้นระยะเงียบเป็นชั่วโมงนะ กว่าจะได้ตังค์ โอ้โห บางครั้งท้อเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้จะไปทำอะไร รัฐบาล ฝากถึงรัฐบาลหน่อยนะ ยังไงก็มีเงินอะไรที่จะช่วยเยียวยาแม่ค้าเยียวยาประชาชนก็รีบทำนะ จะช่วยอะไรก็ช่วยมา ช่วงเนี้ยใกล้จะตายแล้วนะ เปิดเทอมผ่านไปแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น ต้นเดือนก็ไม่ดี ท้ายเดือนก็ไม่ดี กลางเดือนก็ไม่ดี เงินเดือนออกก็ยังไม่ดี ไม่รู้มันเป็นอะไรไม่ดี และไม่ใช่ไม่ดีตลาดเดียวนะ เป็นเหมือนกันหมดเลย นะ ใครมี อะไรก็มาคอมเมนต์คุยกันนะ ว่าที่เจ๊เพนพูดในเรื่องจริงไหม นะ
การเคลื่อนไหวของทักษิณชินวัตรที่พยายามที่จะแสดงตัวในช่วงนี้ทีดังมากทีมากหลังจากที่อัยการ มีคำสั่งฟ้องในคดีมาตรา 112 ฮะ ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับหรือการใส่ร้ายพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีการแจ้งความลงคดีไว้ในสมัย ที่คสช.ดำรงตำแหน่งมีผู้บัญชาการทหารบกแจ้งความคดี นะครับที่ผ่านมานะครับสุทินคลังแสงพอนักข่าวไปถามว่ารู้หรือเปล่าเนี่ยกองทัพ ได้มีการแจ้งจับ ทักษิณชินวัตรสุทินคลังแสงก็บอกไม่ทราบเรื่องโบยไม่รู้เรื่อง ผลกระทบที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คำพิพากษา ของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวข้องกับเศรษฐาทวีสินจะไม่มีผลกระทบอะไรกับรัฐบาลเขาก็พูดแบบนั้นนะครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจสมมติว่า ทักษิณตัดสินใจหนี นะครับ ใคร จะเป็นคนรับผิดชอบและใคร จะต้อง รับผิดชอบด้านไหนผลกระทบจะเป็นอย่างไรบ้างนี่คือน่าสนใจที่สุด สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงก่อน ถ้าเปรียบเทียบกับปี 2557 สมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เหมือนกับการที่ ยิ่งลักษณ์ ทักษิณมีการส่งคนเสื้อแดงมารอที่ศาลอาญา นะครับ ซึ่งมีการตัดสินศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองแล้วก็ศาลอาญามีคำพิพากษาพร้อมกันในคดีทุจริตจำนำข้าวกับปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบของยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งตอนนั้นก่อนหน้านั้นยิ่งลักษณ์ก็บอกโอ้ยมาแน่นอนมาแน่นอนมาแน่นอนขนคนเสื้อแดงมาโอ้ยิ่งลักษณ์มาแน่ สุดท้ายบุญส่งขึ้นศาลติดคุก45 ปียิ่งลักษณ์หนี สถานการณ์ตอนนั้นกับตอนนี้ เหมือนกันอย่างกับแก่ ทักษิณเดินสายเลย มาแน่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 แต่ไปถามอุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งปฏิเสธที่จะตอบคำถาม อ้างว่ามาคนละงานกันมางานซอฟต์พาวเวอร์มาถามเรื่องการเมืองไม่ให้เกียรติกันไม่ตอบไปโพสต์ข้อความว่าเนี่ยไม่มาเพราะว่ามันคนละงานกันอ้างอิงขึ้นมาเพื่อแก้ตัว เอาละนั่นคือปรากฏการณ์ทั้งนั้นนะ แต่ในเชิงการสังเคราะห์แล้วถ้าสมมติว่า ทักษิณเกิดหนีขึ้นมาจริงๆเอาละมีรายงานข่าวว่ามีการเรียก ไพโรจน์เข้ามาไปเจอโน่นนี่นั่นเข้ามาจะหนีไปทางเรือ นะฮะ ไปทางเกาะช้างข้ามไปกัมพูชาใช้พาสปอร์ตต่างประเทศ 3-4 ใบบินไปดูไบ ไปอยู่สักพักก็เดี๋ยวจะดูท่าทีอีกทีนึงไปตั้งหลักก่อนนะเดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบนึง เพราะขี้เกียจเอาบ้านเป็นเรือนจำ นะฮะเพราะไม่รู้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าอะไรในความเชื่อของเขาหรืออาจจะเป็นกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในตอนนี้ แต่สิ่งที่ต้องวินิจฉัยคือว่า ถ้าทักษิณหนีใครรับผิดชอบ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะฮะ ถ้าทักษิณหนี คนที่ต้องรับผิดชอบโดยตรงคือเศรษฐาทวีสินนะ เพราะเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับ และคนที่ต้องรับผิดชอบรองมาคือทวีสอดส่องฮะ เพราะอะไรทวีสอดส่องต้องรับผิดชอบเพราะทวีสอดส่อง เป็นคนรับผิดชอบ นะครับในเรื่องให้กรมราชทัณฑ์ นะฮะดำเนินการพักโทษทักษิณเป็นการชั่วคราวและคนที่สามที่ต้องรับผิดชอบอธิบดีกรมราชทัณฑ์ จะต้องรับผิดชอบแล้วเพราะเกี่ยวข้องกับ กรมคุมประพฤติที่ต้องมาดูแลทักษิณ นะฮะที่จะไปไหนต้องขออนุญาตก่อนและมีเจ้าที่ของกรมราชทัณฑ์ดูแลตลอดเวลาเห็นไหมฮะ นั่นหมายความว่า ถ้าทักษิณหนีขึ้นมา คนเหล่านี้3 รายอย่างน้อยคนที่เป็น head leader เนี่ย จะต้องรับผิดชอบ ทั้งทางตรงและทางอ้อมทางกฎหมายนี่ ทั้งทางพฤตินัยแล้วก็นิตินัยอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ ส่วนสิ่งที่จะได้รับผลกระทบตามมาคืออะไรพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยได้รับผลกระทบแน่นอน นะฮะความเชื่อมั่นหายวูบเลย และบุคคลที่ต้องรับผิดชอบตามมาคือที่จะต้องมีผลกระทบตามมาคือ อุ๊งอิ๊งลูกทักษิณเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เห็นไหมฮะมันจะเป็นโดมิโนเลย แต่ ในทางกลับกัน นะ ความรับผิดชอบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในวงกลมอย่างที่ผมเรียนไว้ 3-4 คนเนี่ยต้องรับผิดชอบโดยตรง รัฐบาลเศรษฐาทวีสินก็จะขาดความชอบธรรมการคงอยู่หรืออยู่ต่อหรืออยู่ต่อไป ของพรรคเพื่อไทยอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากถึงแม้จะมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งเขาจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเป็นใครทราบไหมฮะ ก็จะเป็นอดีตอัยการ นะครับที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะไม่ให้อุ๊งอิ๊งเข้ามาก็จะให้เป็น แต่ ถ้าเป็นลักษณะเช่นนั้น นะครับก็จะเกิดการแย่งชิงกันฮะ ระหว่าง ก้าวไกล เพื่อไทยพลังประชารัฐและก็ภูมิใจไทยในการจัดตั้งรัฐบาล นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ถ้าทักษิณหนีคนที่ต้องรับผิดชอบ คนแรกเลยคือเศรษฐาทวีสิน เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลที่กำลังแย่งกันตอนนี้ นะครับ สิ่งที่เราจะได้เห็นหลังจากคำพิพากษาซึ่งโอกาสเศรษฐานั้นรอดยากไอ้น้อยมากๆเลย ถึงแม้ว่าวิษณุเครืองามจะช่วยวิธีไหน เพราะสุดท้ายด้วยตายด้วยคุณธรรมและก็จริยธรรม นะครับเพราะก่อนหน้านั้น นะวิษณุ ไม่ได้อยู่ แต่เศรษฐาเนี่ย เคยเอาพิชิตชื่นบาน มาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีคือที่ปรึกษาของเศรษฐา นะครับมีความพยายามจะเอา พิชิตขึ้น มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแต่พอเห็นคุณสมบัติไม่ได้ก็เลยขยับออกไป รอบสองเศรษฐาเอามานั่นปฏิเสธไม่ได้เลย นะครับจะอ้างว่าเป็นงานของ สำนักเลขานายกรัฐมนตรีเป็นคนรับผิดชอบผ่านกฤษฎีกาตีความมาแล้วแต่ไม่ถามเรื่องจริยธรรม กฤษฎีกาก็บอกว่าถามมายังไงก็ตอบแค่นั้นไม่ได้ตอบอย่างอื่น นะฮะถามมาแค่ไหนตอบแค่นั้น ซึ่งตอนนี้ก็คงเป็นคำตอบชัดเจนนะว่างานนี้โอกาสจะรอดแทบไม่มีเลยนะแทบไม่มีเลยแต่ประเด็นเจ๊งขึ้นมาแล้ว นะตัวเศรษฐาก็แย่ตัวทักษิณก็แย่ ถ้าเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแล้วเนี่ย ทักษิณหนีมีแต่เนกาทีฟพรรคก็อยู่ยากละ คนก็อยู่ยาก นะครับใครจะมาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีก็อยู่ยาก นะครับจะไปต่อได้ไหมยากที่จะไปต่อนะครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่า เดดโซน ทางออกของรัฐบาลมี2ทางนะ1เปลี่ยนนายกกับ2ยุบสภาหรือเลือกทั้งเปลี่ยนนายกยุบสภาในเวลาเดียวกัน น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในขณะที่ทักษิณเองถ้าเขาใจเย็นนะ ใช้อำนาจในขณะที่ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลจริงหรือรัฐบาลรักษาการและเศรษฐาโดนขึ้นไปเนี่ยใช้บ้านเป็นเรือนจำนะครับ ก็โอกาสที่เขาจะได้อยู่เลี้ยงหลานต่อไปในประเทศไทย ก็จะมีอยู่เช่นกันแต่ความรับผิดชอบถ้าเกิดหนีไม่พ้นเศรษฐา ต้องเป็นคนรับผิดชอบโดยตรงนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ